เพื่อนๆเคยสงสัยไหมว่าเวลาที่เราทำบุญทำทานอุทิศผลบุญกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วเนี่ย จะไปถึง ญาติสาโลหิตของเราที่ล่วงลับไปแล้วเนี่ยได้มากน้อยขนาดไหน ในสมัยพุทธกาลก็มีพราหมณ์คนหนึ่งเข้าไปถวายทานให้กับพระพุทธเจ้าเนี่ยแหละเขาก็สงสัยแบบนี้เช่นกัน พระพุทธเจ้าก็เลยตอบมาคุรุชีขอเล่าแบบย่อๆพุทธะบอกว่าคนที่ทำ ทำบุญทำกุศลนะกุศลกรรมบทสิบเนี่ยตายไปเนี่ยย่อมไปเข้าถึงไปเกิดเป็นมนุษย์หรือเทวดา มนุษย์ก็มีอาหารของมนุษย์ เทวดาก็มีอาหารของเทวดาดังนั้นผลของทานเนี่ยคนที่ไปเกิดเป็นมนุษย์หรือเทวดาเนี่ยเขาก็ไม่สามารถรับได้เพราะเขามีอาหารของเขาอยู่แล้วแต่คนที่ทำอกุศลกรรมบทสิบเนี่ยตายไปที่ตายไปแล้วเนี่ยไปเกิดเป็นสัตว์นรก กำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัยเนี่ย สามกลุ่มเนี่ยเรามาดูทีละกลุ่มสัตว์นรกเนี่ยมีอาหารของเขาอยู่แล้วเพราะฉะนั้น เขาไม่ไม่สามารถรับผลทานได้ สัตว์เดรัจฉานแน่นอนหมูหมากาไก่มันก็มีอาหารของมันอยู่แล้วก็ไม่สามารถรับผลของทานได้แต่มีกลุ่มหนึ่งก็คือเปรตวิสัยนี่แหละเพื่อนๆ พุทธะบอกว่าเปรตวิสัยเนี่ยถึงแม้เขาจะมีอาหารของเขาอยู่แล้วแต่เขาก็สามารถที่จะรับผลบุญ ที่ พวกเราเนี่ยทำบุญทำทานอุทิศไปให้เขาซึ่งเป็นญาติ ดังนั้นแต่แต่พราหมณ์เขาก็ถามว่าอ้าวถ้าถ้าเกิดญาติเขาไม่ได้ไปเกิดเป็น เปรตล่ะไม่ได้เลยหรอพระเจ้าก็บอกว่า พวกนั้นเขามีอาหารของเขาอยู่แล้วดังนั้นคนที่ได้รับก็คือ